สีไหนจะนำครับสีม่วงเหมือนจะนำแต่ล้มไปก่อนครับไปแล้วครับดุกดุยดุกดุยไปแล้วครับสีแดงครับโอ้โหสีแดงมาแรงครับโอ้ยสีแดงมาแรงแซงไปแล้วครับสีแดงแซงไปแล้วครับแต่กระสอบจะหลุดไหมจะถึงแล้วครับ นะครับตอนนี้ยังสูสีอยู่นะ สีแดงออกตัวมาก่อนตามมาด้วยสีม่วงนะฮะ แล้วก็ตามมาห่างเป็นสีฟ้าสีเขียวนะฮะ สีแดงมาก่อนครับสีแดงนำออกมาก่อนแต่สีม่วงตัวนี้แรงครับคนนี้แรงคนนี้แซงไปแล้วสีม่วง สีม่วงแซงแต่ยังไม่ห่างครับสีแดงสีแดงยังตามได้อยู่นะครับ มาครับไหนดูก่อนครับใครจะออกมาก่อนสีม่วงออกมาก่อนนะครับสีม่วงยังนำอยู่นะฮะ ตอนนี้สีม่วงเริ่มทิ้งห่างไปแล้วครับ ไปครับสีม่วงสีม่วงนำเยอะเลยครับสีม่วง ตามมาด้วยสีอะไรครับ นักเรียนสีเหลืองที่อยู่ด้านหน้านั่งลงหน่อยได้ไหมลูกครูมองไม่เห็นครับ สีเหลืองที่อยู่ด้านหน้าเวทีนั่งลงหน่อยครับ เอาครับตอนนี้ ละลานตาหมดแล้วครับไม่รู้ครับใครได้ที่หนึ่งใครได้ที่สองครับรอฟังผลนะครับ ตอนนี้สีอะไรนำเอ่ย น่าจะยังเป็นสีม่วงนะครับที่นำอยู่ และนำเยอะด้วยนะครับสีม่วงโอ้โหมาดีครับ เอาไม่เป็นไรครับลงไม่เป็นไรครับยังนำอยู่ครับตามมาด้วยสีเขียวนะฮะ
วันนี้นักรัวสีม่วงจะอาฉีดมาแรงนะคะคุณอิดคะ
ได้สปอนเซอร์ใหญ่มาครับ ไปแล้วโอ้วิ่งดีด้วยครับเหมือนไม่ได้ใส่กระสอบวิ่งครับ
โอ้สุดยอดจังเลยนะคะ
ที่หนึ่งสีม่วงไปแล้วนะฮะ รอดูลุ้นที่สองครับ สีม่วงแอบซุ่มไปซ้อมมาทั้งปีนะครับทีมหญิง ตามมาด้วยสีแดงครับครูปิ่นดีใจแล้วแสดงว่าเข้าเป็นที่สองแน่นอนครับ รอลุ้นที่สามครับ สีชมพูครับที่สามสีชมพูนะครับ ที่หนึ่งสีม่วงที่สองสีแดงที่สามสีชมพูครับ